รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปร่วมงาน Defense and Security ประจำปีนี้นะครับ พร้อมกับบอกว่าอยากจะลดการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ ไม่ต้องไปพึ่งจากต่างประเทศเลย ขณะเดียวกันประชาชนก็จับตาการที่นายสุทินจะไปพูดคุยกับจีน ว่าจะสามารถเปลี่ยนเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตหรือไม่ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดงานนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศ หรือว่า Defense and Security สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ หก ถึง เก้า พฤศจิกายนนี้ มีผู้ประกอบการทั้งจากในและต่างประเทศกว่า ห้าร้อย บริษัท จากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ สำหรับการจัดนิทรรศการครั้งนี้กระทรวงกลาโหมเล็งเห็นว่าไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อกำลังพลทางทหารเท่านั้น แต่สำคัญต่อประเทศชาติด้วยเนื่องจากรัฐบาลไทยมีนโยบายและเป้าหมายที่สำคัญที่จะส่งเสริมพัฒนาเทคโนโลยีของไทยด้านความมั่นคง สามารถพึ่งพาตัวเองได้ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศต้องลดการนำเข้าตามนโยบายของรัฐบาล นอกจากนี้นายสุทินได้เดินชมการจัดแสดงอาวุธจากหลายประเทศครับ รวมถึงไปเยี่ยมชมอาวุธจากประเทศจีนซึ่งมีรายงานว่าวันพรุ่งนี้นายสุทินจะหารือกับบริษัทผู้ผลิตเรือดำน้ำบริษัท ซี เอส โอ ซี ถึงแนวทางการแก้ไขสัญญาเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตแทนครับ